มาแล้วมีเศรษฐีผู้หนึ่งเป็นคนที่ชอบเอาเปรียบผู้อื่นจนเป็นนิสัย มีเศรษฐีจะมีเงินทอง มากมายเขาแต่ไม่เคยรู้จักพอ มีหนำซ้ำ เขายังชอบหากินกับคนจนด้วยการปล่อยเงินกู้แล้วคิดดอกเบี้ยอย่างถูกรีด เขา เมื่อเห็นชาวบ้านทั้งหลาย จึง เกลียดชังเศรษฐีกันโดยทั่วหน้า อยู่มาวันหนึ่งในขณะที่หนุ่มชาวบ้าน ต้องฝืนใจเขาต้องไปหากินบริเวณแม่น้ำจู่ๆชายหนุ่มพบไม่แปลกประหลาด 7 ฟองลอยมาติดที่ริมฝั่ง ไข่ทั้ง7 ฟองมีขนาดใหญ่กว่าลูกบอลราง 2-3 เท่า เนื่องจากนี้ไข่แต่ละฟอง ยังมีสีสันที่แตกต่างกันอีกด้วย ชายหนุ่มรู้สึก ตื่นตาตื่นใจ กับไข่ประหลาดที่เขาพบ เขาจึงตัดสินใจ ค้นไข่ทั้งหมด กลับไปเก็บ เอาไว้ที่บ้าน เมื่อชายหนุ่มนำไข่กลับ มาไปถึงบ้าน หมอดูประจำหมู่บ้าน ได้ทำนายว่าไข่แปลกๆเหล่านี้จะทำให้ความทุกข์ยากของ
ตกลง
คนผู้ใน
ไปไม่ไป
หมู่บ้านหายไป
ตาม
จนหมดสิ้น
กลางๆเกือบกลางๆเดือนบอกนะ
เมื่อ ชาวบ้านได้ฟังคำ
จะได้ไปจองตั๋วไว้ตั้งแต่วันที่ 15นู่นจะได้ไป
พูด ของหมอดูพวกเขา
เพราะว่า
ก็พากันเตือนกันว่าไข่ทั้ง7ฟองน่าจะเป็น
เราไปวันที่9 กลับมาประมาณ 16
ไข่วิเศษจาก
มันเดียวเนี่ย
สรวงสวรรค์
มาก่อนก็ได้ ถ้าเรามาก่อนสงกรานต์มันก็รถไม่คนไม่แน่นไงใช่ปะล่ะถ้าเรามาพร้อมเออโอ้โหบอกเหมือนที่ภูเก็ตก็ไม่ใช่
ถึงเมื่อเศรษฐี ผู้ โลภมากได้ทราบข่าว
เหมือนตอนที่เราตอนที่โกมัน
เรื่องไข่วิเศษ เศรษฐีผู้รักง่าย
ผมไม่รู้กลับก็เลยบอก
จึงตรงเดินไปยัง
เออให้เขามาเหมือนอีสานที่เข้าประเทศนะเลยบอก
บ้านของชายหนุ่มแล้วบังคับให้ชายหนุ่มมองไข่วิเศษทั้ง7ฟองให้
กลับบ้าน
แตก น โดยเศรษฐีขู่เขา ว่าหากชายหนุ่มขัดขืนเขาก็จะเรียกเงินกู้อย่างต่างๆ คืนจากชาวบ้านไปทันที และชายหนุ่มจะไม่ต้องมองไข่ หาเศรษฐี แต่เขาก็ไม่อยากทำให้ชาวบ้านที่เป็นลูก หนี้ของเศรษฐีต้องลำบาก ท้ายที่สุดชายหนุ่มจึงจำใจยกไข่ทั้งเจ็ดให้แก่เศรษฐี แต่โดยดีเศรษฐีดีใจที่เขา ช่วยชิงไข่วิเศษทั้งเจ็ดฟองมา ได้เป็นผลสำเร็จ เศรษฐีคิดว่าไข่ทั้งเจ็ดฟองน่าจะเป็นไข่ของอะไรสักอย่างที่สามารถออกไข่เป็นทองคำหรือไม่อาจจะเป็น ไข่ ของสิ่งมีชีวิตแห่ง แดนสวรรค์ ซึ่งน่าจะนำไปขายต่อพระราชา และทำให้เขาร่ำรวยขึ้น ได้อีกมากด้วยเหตุนี้เองเศรษฐีจึงส่งให้บ่าวไพร่ประคบ ประหงม ดูแลไข่ทั้งเจ็ดฟองเป็นอย่างดี หลายวันผ่านไปไข่ทั้งเจ็ดฟองที่เศรษฐีนำกลับมา ก็เริ่มกระดุกกระดิกและปอกเปลือกไข่ค่อยๆ กระเทาะออกทีละน้อย จน ในที่สุดสิ่งที่ปรากฏออกมาไข่ก็คือสัตว์ประหลาดตัวกลมๆ ซึ่งมีปูดฟูและมีสีแตกต่างไปตามสีเปลือกไข่ที่มันกำเนิดออกมา เศรษฐีตื่นเต้นมากจึง ได้สัตว์ประหลาดทั้งเจ็ด แม้ว่าเหล่าสัตว์ประหลาด จะมีรูปร่างไม่คุ้นตา ว่ามันก็ดูน่ารัก น่าชังไม่ใช่เล่น และ ที่เหนือสิ่ง อื่นใด ว่ามันยังอาจทำเงินให้แก่เศรษฐี ได้มากมายมหาศาล เศรษฐีฝันหวานพร้อมๆกับดูสัตว์ประหลาดทั้งเจ็ดกระโดดโลดเต้นไปรอบห้อง จนกระทั่งสัตว์ประหลาดทั้งหมดเหนื่อยและหิว สิ่งที่เศรษฐีผู้ละเลยไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ว่าสัตว์ประหลาดแต่ละ ตัวท้องมี จ๊อกจ๊อกพวกมันก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เซลซ้ายและขวา จากนั้นพวกมัน ก็เริ่มกิน สิ่งของต่างๆที่อยู่รอบๆตัวอย่างเอร็ดอร่อย สัตว์ประหลาดบางตัวชอบกินไม้ บางตัวชอบแคะ โลหะ บางตัวชอบเหมากระดาษ บางตัวชอบกิน หินงอก แก้ว สัตว์ประหลาดแต่ละตัวต่างชอบกินสิ่งของที่ทำจากวัสดุที่แตกต่างกัน ไม่ช้าไม่นานนัก สัตว์ประหลาดทั้งเจ็ดก็ ขโมย ทรัพยาสิ่งของเศรษฐีไปจนเกือบหมด นับตั้งแต่ถังขยะ โต๊ะอาหาร ตู้เสื้อผ้า ฝาผนัง นาฬิกา หลังคาบ้าน รวมทั้งเพชรนิลกระดาษและหนังสือสัญญาเงินกู้ต่างๆ สัตว์ประหลาดทั้งเจ็ดเมื่อ สัตว์ประหลาดทั้งเจ็ดเหมาอาหารของพวกมัน ด้วยความ ว่องไวราวสายฟ้าแลบ ซึ่งเมื่อพวกมันอิ่มเต็มที่แล้ว ปีกเล็กๆของเหล่าสัตว์ประหลาดก็ค่อยๆงอกออกมา จากนั้นพวกมันก็พากันบิน ขึ้นฟ้าและหายไปในที่สุด เศรษฐีผู้โลภตกตะลึง จนทำอะไรไม่ถูก ทรัพยาสิ่งสมบัติต่างๆที่เขาสะสมตลอดชีวิตถูกสัตว์ประหลาดจอมเขมือบ ทั้งเจ็ดเมื่อจนเหลือเพียงบ้านก็เสาเดียวในเวลาเพียงชั่วพริบตาเดียว ความโลภทำให้เขา นำสัตว์ประหลาด ใน เขามาในบ้านของตนเอง และมันก็ทำให้ ผู้สูญเสียทุกอย่างไปจน หมดสิ้น เศรษฐีเลี้ยวมองร้องไห้งอแง เพราะบัดนี้เขาได้กลายเป็นคนยากจนมีเสีย ชวนชาวบ้านทั้งหลายเมื่อสัตว์ประหลาด เหมา สัญญา เงินกู้ยืมไปจนหมด เศรษฐีก็ชอบเอา รัด เอาเปรียบก็ หมดสิ้นที่จะ เรียกร้องเอาเงินคืน ความทุกข์ยากของผู้คนในหมู่บ้านจึงผ่านพ้นไปดังคำที่ หมอดูได้ทำนายเอาไว้และ เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงอย่างมีความสุข
ไข่เจ็ดสีกับเศรษฐีโลภมาก นิทานเรื่องไข่ กระต่ายเจ็ดสีกับเศรษฐีโลภมาก นานมาแล้วมีเศรษฐีผู้หนึ่งเป็นคนที่ชอบเอา เปรียบผู้อื่นจนเขานิสัย แม้เศรษฐีจะมีเงินทองมากมายแต่เขาก็ไม่เคยรู้จักพกพอ มิ้น นออุนหอมิ้น มิ้นหนำซ้ำ เขายังชอบหากินกับคนจน ด้วยการปล่อยเงิน กู้ แล้วคิด ดอกบอเอีย พอเอียเบียมิ โทเบี้ย ดอกเบี้ย อย่างคูณ ขออูขออูนอขุนขออูดอคูณคูณรีด รีบคูณเนื้อ ด้วยเหตุนี้ชวนชออานอชานชานบ้าน ทั้งหลายจึง รอรอเอียนอเกล็ด รอรอเอียนอเกลียดเกลียดสอนอสองเกลียด สังเศรษฐีกับ กันโดย ทวน ถ้วยแก้ว อยู่มาวันหนึ่ง ในขณะที่ หนุ่ม หมอ หอนออุมอหนุ่มเอกนุ่ม นุ่มชาวบ้านต้องฝูงสัตว์ ของเขาที่หา กันบริเวณแม่น้ำจู่ๆชายหนุ่มก็ พบไข่แปลกประหลาด เจ็ดฟองลอยน้ำมาติดที่ริมฝั่งของทั้ง เจ็ดฟองมีขนาดใหญ่กว่าลูกบอลราว 2 ถึง 3 เท่า นอกจากนี้ไข่แต่ละฟองยังมีสีสันที่แตกต่างกันอีกด้วย ชายหนุ่มรู้สึกตื่นเต้นตาม ตื่น เมื่อชายหนุ่ม นำไข่กลับไป ถึงบ้าน หมอดู ประจำหมู่บ้านได้ทำ นาน นานกว่าไข่แปลกๆเหล่านี้จะทำให้ ความทุกข์ ยากของ ผู้คนในหมู่บ้านหาย ไปจนหมดสิ้น เมื่อ ชาวบ้าน ได้ฟังคำของหมอดูพวกเขา ก็พากัน จด จนว่าไข่ทั้งเจ็ดฟองน่าจะเป็นไข่วิเศษจากส วรรค์ ครั้ง ครั้นเมื่อเศรษฐีผู้โลภมาก ได้ พอ พามข่าวเรื่องไข่วิเศษเศรษฐี ผู้ และ มนจึงตรง ดึ้ง ไปยังบ้านของชายหนุ่มแล้ว บังคับ คออะมอค่ำ